สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเขาว่ากันว่าต้องลงมาใช้กรรมเก่าชีวิตต้องพบกับอุปสรรคมากแต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีบุญบารมีมากและมีบุญเก่าด้านจิตวิญญาณมีญาณหยั่งรู้ที่รอการกระตุ้นเพื่อนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองจะใช้เพื่อสร้างบุญบารมีหรือใช้เป็นเข็มทิศนำชีวิตก็ย่อมได้เป็นคนที่เก่งเรื่องคนอื่นให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีแต่เรื่องของตัวเองกลับไม่ค่อยจะเก่งเพราะว่าโดนกรรมบังตาผู้รู้จึงแนะนำว่าให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝึกสมาธิเจริญสติเพื่อเปิดตาที่สามเมื่อตาที่สามเปิดขึ้นจะทำให้เห็นโลกเปลี่ยนไป อัตตาตัวตนต่างๆที่เป็นของปลอมที่ส่งต่อๆกันมานั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจได้ตลอดเวลาและความหลงผิดเหล่านั้นก็จะไม่สามารถกลับมาครอบงำได้อีกต่อไปและจะมีชีวิตที่ดีขึ้น